เด็กเล็กๆกับของมีคมเนี่ยอย่าให้ใกล้กันเลยนะครับ
โอ้จริง
โดยเฉพาะเด็กที่เขายังไม่รู้ประสาประมาณ3ขวบ4ขวบแบบนี้คุณผู้ชมบางทีอาจจะไม่รู้ว่าอะไรอันตรายหรือไม่อันตรายปรากฏว่าน้องวัย4ขวบถือกรรไกรขึ้นมาแล้วเลียนแบบหนังจักรๆวงศ์ๆฮะเล่นกับพี่สาว10ขวบนะครับคือเตือนแล้วว่าพี่สาวอยู่ออกห่างๆแต่ไม่ได้เอากรรไกรออกจากมือเด็กไง
ค่ะ อ้าว ค่ะ
ท้ายที่สุดเด็กเล่นไปเล่นมาเคลี้ยงกรรไกรปักกะโหลกทะลุเข้าไปข้างในบนหัวพี่สาวเลยครับ
โอ้โฮ
ให้ดูภาพเอ็กซเรย์ก่อนว่ามันทะลุกะโหลกเข้าไปจริงๆนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์กะโหลกของน้องวัย10ขวบที่เป็นพี่สาวกรรไกรปักที่หัวลึกเข้าไปประมาณ1นิ้วโอ้โห คือหัวเราเนี่ยพอเลยจากหนังหัวไปก็กะโหลกแล้วนะ
นิดเดียวเองนะ
มันไม่ได้มีเนื้ออะไรมาห่อหุ้มนะครับคุณผู้ชมแล้วกะโหลกมนุษย์นี่แข็งมากๆเลยแต่กรรไกรมันก็คมแล้วน่าจะเคลี้ยงแรงพอสมควรนะครับเพราะว่าพุ่งทะลุกะโหลกเข้าไป1นิ้ว แล้วคนที่ทำเป็นน้องวัย4ขวบถามว่าน้องตั้งใจหรือเปล่า
โอ้โฮ เล่นกันแหละ
เล่นน้องวัย4ขวบนี่เขาเล่นคือเขาชอบดูหนังจักรๆวงศ์ๆแล้วหนังจักรๆวงศ์ๆมันเคลี้ยงนั่นเคลี้ยงนี่ใส่
เออ อ๋อขว้างจักรลงไปงี้ เออขว้างหอกงี้
มีอีดาบฟันกันด้วยนะครับแล้วก็เอามาขว้างใส่แบบนี้แต่ว่าทะลุเข้าไปถึงกะโหลกของพี่สาวเลยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสตึกนะครับอยู่ในพื้นที่บุรีรัมย์รีบส่งตัวน้องวัย10ขวบคนนี้รักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์เลยเพราะว่ามีอุปกรณ์ที่มันดีกว่าทันสมัยกว่าหน่อยช่วยเหลือน้องวัย10ขวบเร่งด่วนเลยนะครับญาติคนเจ็บเนี่ยชื่อคุณยุ้ยน้องยุ้ยเนี่ยอายุ16ปีเป็นญาติกันบอกว่าอยู่ในเหตุการณ์แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยหลานอายุ4ขวบถือกรรไกรของแม่มาเล่นเล่นกลางเข้ากลางออกกลางเข้ากลางออกเอาจริงนะต่อให้น้องวัย4ขวบไม่ได้เคลี้ยงกรรไกรใส่ใครแต่น้องกลางเข้ากลางออกอะเสียวมือเด็กอะ
เออ จริงค่ะ
กลัวมันแงบเข้าไปนิ้วโน้ขาดได้เลยนะครับแต่ท่าทางที่เขาทำเนี่ยน้องยุ้ยบอกว่าเหมือนน้องเนี่ยเลียนแบบหนังจักรๆวงศ์ๆก็เตือนไปแล้วว่ากรรไกรมันคมอย่าไปเล่นแต่ว่าห้ามยังไงเด็กก็ไม่ฟังนะครับสุดท้ายต้องหันไปเตือนหลานอีกคนนึงอายุ10ขวบเนี่ยเด็กผู้หญิงที่บอกไปเตือนว่าอย่านั่งเล่นใกล้ๆน้องน้องไม่ยอมวางกรรไกรเลยอะ
เอาโตกว่าหน่อย
นั่งห่างๆกันหน่อยเชื่อไหมน้องยุ้ยบอกพูดไม่ทันขาดคำไอ้น้องตัวเล็กวัย4ขวบเคลี้ยงป้าเข้าไปปักกึกทะลุกึกเข้าไปโอ้โหตอนนั้นตกใจนะครับน้อง10ขวบก็ร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเลยเหตุการณ์ครั้งนี้โชคยังดีมากนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอช่วยทันแต่ว่าอยากจะนำเสนอให้เป็นบทเรียนสำหรับผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กๆของมีคมอะไรที่ดูแล้วมันจะอันตราย
ตาย
เคลี้ยงไปออกไปแล้วเนี่ยคือต่อไม่ให้อันตรายต่อตัวเด็กเองแต่อันตรายต่อคนอื่นเนี่ยไม่ควรให้เด็กเข้าใกล้เลยนะจะสังเกตว่าของเล่นอะไรก็ตามนะครับคุณพ่อคุณแม่เวลาไปซื้อเนี่ยเขาจะมีอายุติดเอาไว้เลยว่าเหมาะกับเด็กช่วงวัยเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่แล้วของที่เป็นของเล่นของเด็กเล็กๆเนี่ยส่วนใหญ่จะนุ่มๆนิ่มๆไม่ได้อันตรายมากเพราะฉะนั้นเด็ก3ขวบ4ขวบถือมีดถือกรรไกรไม่ได้นะครับเพราะน้องไม่รู้
ใช่
ว่ามันอันตราย
เห็นแล้วขนลุกเลยนะคุณผู้ชมนะ
หวาดเสียวเลยอ่ะ